บ้านหลังนี้ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่เหมือนกันนะเอาพลุดอกไม้ไฟเนี่ยมาตากแดดไว้หน้าบ้านแล้วสุดท้ายเนี่ยนะครับมันก็คือเหมือนกับว่ามันระเบิดปะทุขึ้นมาไฟไหม้บ้านเลยครับเนี่ย
อืม ค่ะ
เนี่ยครับคุณผู้ชมสังเกตดูดี เอาพลุดอกไม้ไฟมาวางไว้บนเก้าอี้พลาสติกนะครับทั้งสีแดงสีน้ำเงินนี่แหละแล้วจู่ๆควันมันก็ขโมงขึ้นมาเลยครับตามมาด้วยไฟที่ไหม้อย่างรวดเร็วครับ ไม่รู้ว่ามาตากแดดทำไมก็ไม่รู้ ผมเข้าใจแบบนี้ว่ามันอาจจะเปียกน้ำหรือเปล่า แล้วก็เลยเอามาตากแดดเอา น่าจะเป็นแบบนั้นแหละเพราะว่าจู่ๆใครจะเอามาตากแดดอะใช่ป่ะมันน่าจะเปียกน้ำแหละ แต่ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการหรือเปล่า
ค่ะ
ว่าไอ้พวกนี้มันห้ามโดนแดดร้อนๆมันอาจจะระเบิดหรือว่าปะทุขึ้นมาได้ครับและเป็นแบบนั้นจริงๆสักพักหนึ่งครับคนในบ้านรีบวิ่งออกมาดู อย่างแรกเลยก็คือเอาราวตากผ้ามาก่อนเลยห่วงเสื้อผ้าจัดครับ แล้วหลังจากนั้นก็วิ่งไปเอา สายยางฉีดน้ำนะครับมาดับไฟ นี่คือบ้านหลังนี้อยู่ที่สันต้นธงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายครับเมื่อวานนี้ประมาณ 11 โมงเช้าได้ แต่สังเกตดูครับว่าตอนแรกเหมือนไฟมันจะเริ่มมอดลงไปแล้วนะ หลังจากนั้นไม่นานมันปะทุขึ้นมาอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมครับแล้วทีนี้มันลามไปติดกับฉนวนความร้อนบนหลังคาเมทัลชีทด้วย แล้วไฟมันก็ลุกลามอย่างรวดเร็วอีกครั้งหนึ่งครับ คนในบ้านก็วิ่งไปวิ่งมาด้วยความตกใจทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน ที่คิดได้ก็คือวิ่งไปถอยรถในบ้านออกมาก่อนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวกลัวรถไฟไหม้ไปนะครับเพื่อนบ้านก็มาช่วยดับไฟกัน ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงจะดับไฟได้ เจ้าของบ้านหลังนี้ครับชื่อว่าลุงบุญตันกันแก้วฮะ บอกว่าตอนนั้นออกไปตัดหญ้าในนา มีลูกอยู่ในบ้านพอกลับมาโอ้โหควันขโมงเต็มลานจอดรถเลยครับ ลุงกับเพื่อนบ้านก็ช่วยกันดับไฟกัน มีข้าวของแล้วก็มอเตอร์ไซค์เสียหายเป็นบางส่วนครับแต่ยังโชคดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บครับ
โอ้เป็นไม้นี่นี่เหลือแล้วเป็นไม้นี่นะ
เอาเนี่ยตากไว้เนี่ย
แล้วก็มันไหม้นี่ไหม้ลามไปตรงไหนป่ะ
มันไม่กลามมาที่เลยครับ
ลามในหั่นแหละครับล่ะ
น้ำเขาทั้งในกัน พ่อ
มันไหม้เหมือนกับบ่
มันเร็วขนาดนั้น
มันไปมันไม่เลี้ยวเนาะ
ที่มัน ไม่เร็ววันนี้มัน ด้านในมันเป็นโฟมเนาะ
อ๋อ
โฟมฉนวนกันความร้อนเนี่ย
ครับ อ๋อไม่ตรงหันเนาะไม่กันตรงหันเนาะ
มันไหม้วันนี้มันไฟมันลุกขึ้นมาปุ๊บนี่นะเนาะตัวที่ว่ามันฉนวนมันปุ๊บข้างในนั่นนะ
ครับ
มันก็ไปแล้ว บอกพอดีปอเขามาก็ ก๊อกลายบ้านลายพวกเขาจะมีก๊อกน้ำไหมเนาะ
ครับ
พอเขามาก็ เปิดก๊อก สีดเข้ามาแล้วมันนั่น
ก็ ช่วยกันกี่คนครับตอนดับนี่ครับ
ตอนครั้งแรกนี่ก็2-3 คนนั่นนะ
สองสามคน
พอดีมันควันขึ้นปุ๊บมันก็จะบ้านมันก็ลงกันมาพอดีเปิ้นหู้ไปหันเปิ้นก็มาช่วยกันเอา
เอาเจ้าเลย
ก็เป็นอุทาหรณ์นะว่าไอ้พวกพลุดอกไม้ไฟพวกนี้มันห้ามโดนความร้อนจริงๆก็ต้องรู้กันอยู่แล้วด้วยแหละ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ของเขากันนะครับ ก็หลังไฟไหม้ผู้เฒ่าผู้แก่ก็มา ผูกข้อไม้ข้อมือทำพิธีสะเดาะเคราะห์ให้ครับตามความเชื่อล้านนานะเขาบอกว่าถ้ามีเคราะห์ร้ายอะไรก็ต้องปัดเป่าออกไปกัน